รับซื้อ ไม่ต่ำ กว่าเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว สองสลึง ปีสองสี่หกสี่ ช้างสามเศียร สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับผู้ติดตาม ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณคลิปนี้ป.ปลามารายงานตัวพร้อมกับมาประกาศรับซื้อเหรียญ สองสลึง ปีสองสี่หกสี่เป็นเหรียญสองสลึงเงินหรือว่าเหรียญกระสาบเงินช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะวันนี้ดูคลิปให้จบ นะดูคลิปให้จบจะได้คลายสงสัย <laughs> เอฟ ซี ฮะที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเนี่ยเหรียญสองสลึง สมัยรัชกาลที่หกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย หกสิบสี่ หลายคนทราบเป็นอย่างดีนะ ว่าเป็นเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญโบราณเลยแหละ เอฟ ซี พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ย เป็นเหรียญโบราณ หลายคนสงสัยว่าทำไมราคาไม่แรง ทั้งๆที่เป็นเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะขอแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งเลย นะว่าเหรียญ เหรียญกระสาบเงินชนิดราคาสองสลึง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่หรือว่าเหรียญ ช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกชนิดราคาสองสลึงเหรียญใน เอฟ ซี ฮะ ที่ผ่านมา บอกตรงๆเลยฮะ เรารับซื้อกันเนี่ยขายออกเนี่ยราคายังไม่ถึงพันบาทเลย ถ้าเราพูดกันจริงๆแล้วราคายังไม่ถึงพันบาทสำหรับเหรียญที่ มีสภาพผ่านการใช้งาน นะ ก็สวยสมบูรณ์จัดจัด เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานนี้ก็ ซื้อเข้า เอฟ ซี ฮะขายออกก็อยู่ที่หลักร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอยู่ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ฮะนะ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ราคารับซื้อเข้า เอฟ ซี ลองคิดดูฮะ เห็นช่องประปาขายออกไหมตามสภาพใช่ไหมผ่านการใช้งานเนี่ย ขายออกสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยเนี่ย เอฟ ซี ฮะเริ่มจะขายยากละเริ่มจะขายยากกันละ เอฟ ซี หลายคนสงสัยไง ว่าทำไม ซื้อเข้าขายออกถูกจังอะไรประมาณเนี้ย เอฟ ซี ฮะคือ ขอแจ้งให้ทราบว่าเหรียญสองสลึงหรือเหรียญ เหรียญช้างสามเศียรชนิดราคาสองสลึงปีสองสี่หกสี่เนี่ย หรือปีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปีอ่ะปะปาไม่ได้มีตัวอย่างหยิบตัวอย่างให้ดูนะปีห้าแปดเอยอะไรเอยประมาณเนี้ยปีหกสาม หกสองอะไรประมาณเนี้ย ราคาซื้อขายเนี่ย เอฟ ซี ฮะ เขายังไม่ไม่ราคาเขาไม่สูงจริงๆนั่นแหละปะปาว่านะฮะเพราะว่าอืมเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แรกๆและ เอฟ ซี ตามข้อมูลนะเพราะราคาประเมินเขาจริงๆเนี่ย นะราคาประเมินเนี่ยก็เป็นราคาอ้างอิงใช่ไหมยกตัวอย่างเป็นราคาประเมินเนี่ยเขาก็ไม่สูงอยู่แล้วนึกออกไหมฮะเขาไม่สูงอยู่แล้ว ประเมินไว้ราคาสวยอะไรหรือไม่สวยใน เอฟ ซี ก็เห็นอยู่กันที่ หลัก หลักหลายๆร้อยถึงหลักพัน ปะปาว่าไม่น่าจะเกิน สองพัน ที่ราคาประเมินไว้เนี่ยนะแปลก เอฟ ซี เป็นเหรียญโบราณก็จริงเป็นเหรียญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกก็จริง ถ้าใครเคยเห็นปะปาขายออกใช่ไหม อี พี ปะปามาขายเหรียญนะเหรียญสอง สองสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกของเราใน เอฟ ซี ฮะ เห็นไหมฮะ ปะปาขายออกเนี่ยตอนที่ปะปาจำได้นะยังทำราคาขายออกได้ไม่ถึงพันบาทเลยทั้งๆที่เป็นเหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะคือแจ้งให้ทราบดังนี้นะฮะเหรียญสองสลึงรัชกาลที่หกเนี่ย ราคาที่ ถูกประเมินไว้หรือว่าราคาขายออกตามช่องทางต่างๆ เอฟ ซี ฮะ ราคาเขาก็ไม่แพงอยู่แล้วนะราคาเขาไม่แพงอยู่แล้วฉะนั้นก็ให้เข้าใจตรงกันเนาะ เอฟ ซี ฮะที่ผ่านมา สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ประมาณเนี้ยนะ ปอปารับซื้อเข้าไม่เกินสี่ร้อย บางทีก็สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้แหละโอ้ขายออกนี่กำไรน้อยมาก เอฟ ซี ฮะแทบจะไม่มีราคาได้กำไรอะไรกันมากมายเลยนะแต่ทางนั้นทีนี้ปอปาอยากให้ หลายๆคนเข้าใจว่าหากเป็นเหรียญสวยผิวเดิมๆ คลิปนี้ ใครที่มีฮะ ปอปามีตัวอย่างให้ดู เอาแค่ตัวอย่างของปอปานี่แหละ นะปอปารับซื้อ ให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลย ถ้าใครมีเหมือนเหรียญนี้เหมือนเหรียญของปอปานึกออกไหมฮะแต่สภาพนี้ก็แน่นอน เอฟ ซี ฮะนะซื้อเข้าเนี่ยไม่เกินสามร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะสูงสุดเนี่ยตอนนี้ปอปาว่ารับซื้อเข้า ไม่เกินสี่ร้อยแต่ต้องพึงควรระวังใน เอฟ ซี วันใดวันหนึ่งฮะอยู่ๆราคาจะขยับปื๊ดขึ้นไปก็มีฉะนั้นก็ เชื่อ ในราคาของเหรียญโบราณได้บ้างก็ดีโอเคนะฮะ เอฟ ซี เหรียญนี้ปอปาซื้อมาสูงสุดไม่น่าจะเกินสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบเพราะเห็นปอปาขายออกไหม เห็นปอปาขายออกไหม เอฟ ซี ฮะหรือราคาท้องตลาดเหรียญเขาขายกันเนี่ยเขาก็มีข้อมูลของเขาว่าเหรียญสองสลึงนี่ราคาไม่แพงอยู่แล้วนะฉะนั้นเราเห็นว่าขายออกกันสี่ร้อยห้าสิบก็มีห้าร้อยก็มีหกร้อยก็มีแต่จะขายหกร้อยนี่ต้องสวยจัดๆเลย เอฟ ซี นะโอเคเนาะแบบนี้รับซื้อเอาง่ายๆกันก่อนสมมุตินะฮะเนี่ยเอาจริงๆด้วยนั่นแหละปอปารับซื้อสภาพนี้สองสลึงช้างสามเศียรปีสองสี่หกสี่รัชกาลที่หกสภาพนี้ เอฟ ซี ฮะซื้อกันไม่เกิน สามร้อย สี่ร้อย อยู่ประมาณนี้ก่อน เอฟ ซี นะแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ ใครมีแบบนี้ ปอปารับซื้อ ในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี ฮะ นี่ก็เป็นสองสลึงปีสองสี่หกสี่เช่นเดียวกัน เหมือนกัน เอฟ ซี ฮะพูดถึงว่าเหมือนกันนะหน้าหลังคล้ายกันเลยอ่ะด้านหลังเป็นช้างสามเศียรปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะนะสองสลึงเช่นเดียวกัน ด้านหน้า อ่ะเป็นรูปอ่าปปาคอเนี่ยเรียกว่ารูปพระหลวงรัชกาลที่หกเช่นเดียวกัน เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะเหรียญนี้ ซื้อเข้าไม่เกินเหรียญละ สามถึงสี่ร้อย ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะก็ถ้าหากสภาพแย่ราคาก็ต่ำกว่านี้ด้วยโหยพูดเลยต้องพูดแบบละเอียดเลย เอฟ ซี นะถ้าพูดมาละเอียดนี่ยากเดี๋ยวก็ส่งขอบบินส่งกลางเหรียญมีแผลมาเพราะเห็นประปาตั้งราคา สามถึงสี่ร้อย ไม่ใช่นะ เอฟ ซี ฮะถ้าขอบบินขอบงอเนี่ยบอกเลยกลางเหรียญมีแผลเป็นราคาไม่ถึง สามสี่ร้อย อยู่แล้วปะปาเชื่อเลยว่าราคาณปัจจุบันวันนี้เอาวางไว้ก่อนดูเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ ใครมีแบบนี้ปะปาให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี ทำไมซื้อซื้อถึง หนึ่งพัน บาท ยังกลับไปที่เหรียญนี้ขณะที่เหรียญนี้ซื้อกันแค่ สามสี่ร้อย ใช่ไหมเหรียญนี้ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่มีสภาพผิวเดิม ผ่านการใช้งานมาก็จริง แต่เป็นเหรียญที่มีผิวเดิมจับอยู่ค่อนข้างโอ้โหต้องบอกว่า สวยระดับหนึ่งเลยผิวเดิมระดับหนึ่งเลยนะ เอฟ ซี ดูทางบ้านดูทางจอทีวีเนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยชัดปะป่าต้องพลิกให้ดูแล้วปะป่าเปรียบเทียบพลิกให้ดูเลยเอาใครมีแบบนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญสองเหรียญสองสลึงปีสองสี่หกสี่ช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หก ใครที่มี เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นผิวเดิมๆผ่านการใช้งานแต่ผิวเดิมจับค่อนข้างแม่นยำกันเลยทีเดียวอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา เอฟ ซี ฮะใครมีแบบนี้ เอฟ ซี นะดูทางจอภาพอาจจะไม่ชัดเจนมันอยู่กับปะปาเดี๋ยวปะปาพลิกให้ดูนะฮะก็ต้องการมีอ่า เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะเหรียญนี้ หล่อภาพจับคมชัด เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ สังเกตดู เหรียญนี้เป็นผิวเดิม เป็นผิวลุ้งทองอยู่ด้านในเลย เอฟ ซี ปะปาจะเรียกยังไงดีนะเหรียญนี้เป็นผิวผิวลุ้นลุ้งทองกันเลย เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ เป็นผิวที่ถือว่า สวยจัดๆเหรียญหนึ่งผิวเดิมจัดๆเหรียญหนึ่งเลยแหละที่ปะปา ได้มานะ เป็นเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกเลย เอฟ ซี เอาลองสังเกตดูผิวเหรียญดูนะฮะอันนี้ไม่มีการต่อเติมแต่งเติมเลย เอฟ ซี เป็นผิวเดิมๆของเหรียญเลยนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นผิวลุงทองเอาให้ดู เอฟ ซี เท่าที่ปอป่าได้เหรียญสองสลึงมา ไม่ต้องสองสลึงธรรมดาแล้วไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสลึงช้างสามเศียรหรือหนึ่งบาทช้างสามเศียรก็เช่นเดียวกันถ้ามาเปรียบเทียบแล้ว เอฟ ซี ฮะ เหรียญสองสลึงปีสองสี่หกสี่เหรียญนี้ จัดว่าเป็นเหรียญช้างสามเศียรของรัชกาลที่หกเป็นเหรียญแรกเลย เอฟ ซี ที่ปอป่าได้มาลองสังเกตดูนะฮะ ลองสังเกตดู นี่คือผิวเดิมจัดๆเลย เอฟ ซี ฮะ เนี่ยใครมีแบบเนี้ยนะ ปอป่าให้เลยเหรียญละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท อ่ะ เอฟ ซี แต่มาดูด้านหน้าด้านหน้านี่เขาก็มีแต่เขาไม่ค่อยจะคมชัด นะผิวเดิมเขาจะไม่ค่อยคมชัดเหมือนด้านหลัง เอฟ ซี ฮะ เขาจะไม่คมชัดเท่า มีเหมือนกัน เอฟ ซี แต่ว่าไม่คมชัดเท่านะมีน้อยน้อยกว่า น้อยกว่าแต่ก็ยังมีมากกว่าเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะโอ้ยป้าปาอยากให้เห็นเหรียญจริงนะอยากให้เห็นเหรียญจริง อ่ะโอเคนะ เอฟ ซี ฮะใครที่มีเหรียญอ่าสองสลึงปีสองสี่หกสี่สมัยรัชกาลที่หก ผิวเดิมแบบนี้ เอฟ ซี ฮะป้าปา รับซื้อ ให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวถ้าผิวระดับนี้เอา เอฟ ซี ดูนะฮะ ถ้าสีผิวขนาดนี้ให้เลย อ่ะ ขนาดที่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเรามาดูกันที่ปะเป่าก็รับซื้อเหรียญละ อ่า สามร้อย สี่ร้อยอ่ะตลอดอยู่แล้ว เอฟ ซี เหรียญเนี่ยนะราคาปะปายังขายได้ออกไม่ถึงพันสักทีเลยนะเพราะว่าเป็นที่ปะปาบอกเบื้องต้นนั่นแหละนะ ราคาเขายังไม่แรง อ่ะคราวนี้แบบนี้ เอฟ ซี ฮะปะปาเนี่ยดูเอาเหรียญเนี่ยนะ สภาพผิวไม่มีผิวเดิมละนะ ไม่มีผิวเดิมละทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าดูเอาลองสังเกตดูเอาฮะแต่เหรียญนี้ก็สวยนะถือจัดว่าสวยเลยแหละ เอฟ ซี ไม่ใช่ไม่สวยนะฮะ นะเหรียญนี้ปะปายังไม่ขายเลย นะผ่านการใช้งานสภาพระดับเนี่ยปะปาเห็นว่าขอบเขาสวยกลางเหรียญเขาสวยเห็นไหมฮะผิวเหรียญนี่ละเอียดเลยผิวเหรียญตัวเปล่าด้านหน้า ถือว่าด้านหลังนี้ก็สวยเลยเห็นไหมฮะหน้าผากช้าง ไม่มีร่องรอยเลยปกติเหรียญเนี่ยคว่ำลงเวลาใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยเขาหน้าผากช้างเขาก็จะไปก่อนลบเลือนก่อน เอฟ ซี ลองสังเกตดูถือว่าหน้าผากช้างยังใช้ได้อยู่ขอบครบ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนี้ปะปายังไม่ขายเพราะเพราะราคายังถูกเกินไปนะปะปาเปรียบเทียบกับสภาพผิวเหรียญเอาแบบนี้ซื้อกันไม่เกินสี่ร้อย แต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะซื้อเป็นพันอ่ะลองเปรียบเทียบสภาพผิวดูเนาะลองเปรียบเทียบสภาพผิวดูว่าแตกต่างกันไหม เอฟ ซี อ่ะล่อนให้เหมือนกัน นะเป็นไงฮะแตกต่างไหมอ่ะ ต้องล่อนตรงนี้ค่อยจะคมชัดต้องแจ่มเนาะถึงจะแจ่ม อ่ะ เอฟ ซี ฮะ แบบนี้รับซื้อ น่าจะไม่เกินสี่ร้อย เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ รับซื้อ ในราคา หนึ่งพัน บาท สองสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกปีพศสองพันสี่ร้ ร้อยหกสิบสี่ ถือว่า เอฟ ซี ฮะผิวเดิมจัดๆเลยเห็นไหมฮะอ่านี่คือผิวเดิมจัดๆเลยพลิกไปทางไหน เอฟ ซี ฮะเหรียญตัวเปล่านะดูที่เหรียญตัวเปล่าอันนี้ป้าปาพยายามใช้กล้องขยายให้ดูอ่า เอฟ ซี ฮะมีแบบนี้นะ ใครมีแบบนี้ ปอปารับซื้อ ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะอ่ะ คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญสองสลึงสมัยรัชกาลที่หกช้างสามเศียรนั่นแหละ เอฟ ซี ปีสองสี่หกสี่หรือถ้ามีปีอื่นๆผิวแบบนี้ เอฟ ซี ฮะ ปอปาก็ยินดีรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน ใคร ส่งก่อนได้ขายก่อน เอฟ ซี ฮะเพราะปอปายังไม่มั่นใจว่าเหรียญสภาพผิวเดิมแบบนี้จะหลงเหลืออยู่มากไหม นะจะหลงเหลืออยู่มากไหมใครส่งก่อนได้ขายก่อนทุกปีพศเลยสำหรับสองสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกก็มีปีสองสี่หกสี่ สองสี่หกสาม สองสี่หกสองแล้วก็ปีสองสี่ห้าแปด ทุกปีพศเลยถ้าสภาพแบบนี้ปอปาเริ่มต้นให้ เอฟ ซี ฮะเอาสูงสุดเลยเหรียญหนึ่งพันไม่เริ่มต้นนะฮะนะผิวเดิมลุงทองแบบนี้ปอปาให้เลยเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ดูเหมือนจะราคาไม่สูงแต่ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะที่ปอปาบอกบอกบอกไปเนี่ยสองสลึงถ้าหากเป็นสภาพผ่านการใช้งานขนาดสมบูรณ์ระดับเนี่ย นะ ก็ซื้อขายกันในราคาหลัก สี่ถึงหกร้อย เท่านั้นเองราคารับซื้อข้าวใน เอฟ ซี สี่นะขายหกร้อยยังยากเลยเอาง่ายๆเลยรับซื้อข้าวแบบเนี้ยไม่เกินสี่ร้อย ครบสมบูรณ์แบบนี้นะถ้าขอบบินราคาร่วงทันทีกลางเหรียญมีแผลเป็นราคาร่วงทันที นะต้องต้องต้องเชื่อในวงการด้วย เอฟ ซี ครับว่าเขาเล่นหากันในราคาที่ไม่แพงเนี่ยปอปาพยายามนะพอมีเหรียญสภาพดีมาเนี่ย คลิปนี้นานเลยใช่ไหมถ้ามีเหรียญสภาพดีมาเนี่ยปอปาก็พยายามขยับราคารับซื้อให้ขณะที่ราคาท้องตลาดเนี่ยเขายังไม่แพงแต่ปอปาก็เห็นว่าสภาพเหรียญเขาแตกต่างกันนะฮะมีความสวยงามผิวเดิมๆแตกต่างกันปอปาก็พยายามจะมาทำราคาขยับรับซื้อสูงให้เลยนะเท่าตัวกว่าๆด้วยฉะนั้น เอฟ ซี ฮะไม่รู้ราคาจะขึ้นจะลงขนาดไหนฉะนั้นใครมีก่อนส่งขายก่อนนะฮะผิวแบบนี้เพราะราคาถือว่าถ้าเปรียบเทียบสี่ร้อยเหรียญนี้แล้วนะ หนึ่งพัน เอฟ ซี ฮะก็ต้องบอกว่าราคาสูงนะนะ เอฟ ซี ปอปารับมาไม่รู้ปอปาจะขายออกได้เท่าไหร่เพราะราคาประเมินกันจริงๆก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะจะกี่พันนะ เอฟ ซี เราก็ต้องมาช่วยกันสร้างกันใหม่อ่ะไม่เป็นไรนะผิวแบบนี้ปอปาให้เลยเหรียญละ หนึ่งพัน บาทขณะที่เหรียญผ่านการใช้งานแบบนี้ปกติธรรมดาปอปารับซื้อเหรียญสี่ร้อยฉะนั้นก็ต้องต้องเข้าใจทางช่องปอปานิดนึงนะฮะว่า จะให้ปอปารับซื้อเป็นหลักหมื่นนั้นไม่น่าจะได้เพราะว่า เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปอปาปอปามั่นใจว่าเหรียญเกรดอยู่ที่เท่าไหร่แต่นั่นเป็นเหรียญเกรดใช่ไหมฮะเหรียญเกรดเขาต้องสมบูรณ์สุดๆอยู่แล้วแหละแต่อันนี้เรามาเจอในระบบเหรียญผ่านการใช้งานสภาพผ่านการใช้งานปอปาว่าพันหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะ อืมมาตรฐานอยู่แล้ว เอฟ ซี นะที่ขนาดอย่างนี้แค่ สามสี่ร้อย เท่านั้นเองโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากันนะสองสลึงปีสองสี่หกสี่ เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานปกติธรรมดาแบบนี้รับซื้อกันในราคาเหรียญละ สามสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองแต่แบบนี้ เอฟ ซี ฮะโอ้โหนะไปตรวจสอบสภาพผิวเหรียญของท่านดูซิถ้ามีแบบนี้ รับซื้อ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ เอฟ ซี คลิปนี้สวัสดีครับ